สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ ลดให้นะครับในเดือนธันวาคมนะครับต่อเนื่องจนถึงวันที่31ธันวาคมวันสุดท้ายของปีเลยนะครับก็คือลดให้2ต่อก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมกราคม 2569 ซึ่งเป็นเดือนที่ 1 หรือเป็นเดือนแรกของปีนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงแต่มีการ ยกย้ายของดวงดาวหรือทรานสิตเนี่ยทั้งหมด6ครั้งมันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP แล้วกันครับ EP นี้เป็น EP แรกมีดาวย้าย3ดวงมี EP ที่2ตามมาอีก3ดวงฝากติดตามรับฟังกันด้วยครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวกันก่อนนะครับขณะนี้ดาวจันทร์เนี่ยเสวยตำแหน่งของทางกาลโยคนะครับก็คืออรินั่นเอง ซึ่งอริเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่15มกราคม68ถึงไม่ใช่ขอโทษครับ15เมษายน68ถึงวันที่15เมษายน69นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าวันปีใหม่นะครับของไทยหรือวันสงกรานต์นั่นเองหรือมหาสงกรานต์ก็ได้เรียกมหาสงกรานต์ดีกว่า เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับของปีนี้จนถึงปีหน้านั่นเองนะครับก็จะ เปลี่ยนแปลงละเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนี่เดือนนี้เดือนธันวาคมมกราคมกุมภามีนาเมษาเหลืออีกประมาณ4เดือนนะครับก็จะหมดแล้วนะครับตำแหน่งอรินี้ก็จะหมดแล้วดังนั้นเนี่ยก็ อดทนอีกนิดนึงนะครับก็จะออกพ้นจากตำแหน่งเสียนอรินี้แล้วนะครับทีนี้ อริแปลว่าอะไร คนกรกฎเนี่ยได้ดาวประจำตัวเป็นอริคือดาวจันทร์เนี่ยหมายถึงใจจันทร์แปลว่าใจแปลว่าจิตใจนะครับดังนั้นเนี่ยอริก็หมายถึงความว้าวุ่นใจความกังวลใจความวิตกกังวลความเครียดนะครับอะไรประมาณนี้คือมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับแล้วอีก1ปีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทั้ง1ปีไม่ใช่แต่มันจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแล้วแต่เดือนนะครับคือ ต้องเข้าใจก่อนว่าดาวจันทร์ในพื้นดวงของเราเนี่ยมันไปกระทบกับดาวดวงไหนในพื้นดวงชะตาด้วยมันให้ผลด้านดีหรือด้านร้ายเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยต่างกันดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูลักษณะที่ แบบภาพรวม โดยที่ดูพื้นดวงไปด้วยประกอบไม่ใช่ว่าเราจะดูแค่ตรงนี้เท่านั้นแต่อันนี้เป็นการแค่อธิบายให้ฟังว่าอ๋อประมาณนี้นะเดือนนี้ เป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับปีนี้ได้ตำแหน่งอริก็ระมัดระวังเรื่องของภาวะความเครียดสะสมนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามปล่อยวางพยายาม ชิลนะครับชิลอาจจะทำฟังดูง่ายนะแต่ทำยากเพราะว่าชิลปกติมัน คือคนไทยเราชิลง่ายไงก็ต่างชาติจะบอกว่าคนไทยเราชิลเนาะแต่ว่าตามจริงอะชิลตัวเนี้ยมันไม่ได้ง่ายนะสำหรับที่มีปัญหาแต่ถ้าไม่มีปัญหามันชิลง่ายไง คนไทยเราอะ คือถ้าไม่มีปัญหาอะไรเราก็ชิลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเผื่อมีปัญหาปุ๊บมันชิลไม่ออกอะ ก็เข้าใจแต่พยายามปล่อยวางพยายามขจัดความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยทิ้งไปมันจะได้ทำให้จิตใจเราผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเองเพราะว่าคนกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ ทุกอย่างจะไปรวมอยู่ที่จิตใจทั้งหมดเลยเพราะเป็นราศีธาตุน้ำด้วย ราศีธาตุน้ำจะหมายถึงภาวะละเอียดอ่อนทางจิตวิญญาณหรือเรียกว่าจิตใจนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็พยายามเคลียร์ให้มันผ่องใสแล้วคุณจะมีประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็มีประสิทธิภาพในการแสดง ในความคิดของคุณหรือว่าในสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยก็จะสวยงามนะครับยังไงก็พยายาม ปล่อยวางทั้งหมดนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูตัวที่ 2 หรือดวงแรกที่จะย้ายในเดือนมกราคม 2569 ก็คือดาวเกตนั่นเองครับดาวเกตเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่ 5 มกราคม 69 ดาวเกตย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนภพเรือนสุภะ ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับดาวเกตได้ฉายาว่านกสองหัวถามว่าทำไมดาวเกตเนี่ยเป็นดาววิญญาณธาตุหรือเรียกว่าธาตุลมนะครับมีการแปรปรวนพลิกผันหรือเรียกว่าพลิกล็อกนั่นเองทีนี้ดาวเกตเนี่ยพออยู่ดาว กุมกับดาวสุภเคราะห์จะให้แสงสุภเคราะห์ถ้ากุมกับดาวบาปเคราะห์จะให้แสงบาปเคราะห์เนี่ยมันไม่เลือกข้างนั่นดาวเกตจึงเรียกว่านกสองหัวนะครับแต่นกสองหัวไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่ว่าดีดังนั้นเนี่ยอยู่ที่บริบทคนที่ เอาข่าวเราไปบอกอีกคนนึงมันก็คือนกสองหัวถูกไหมครับเหมือนกับว่าเลือกสองข้างอ่ะอะไรประมาณเนี้ยตามจริงเลือกสองข้างก็ไม่ใช่ไม่ดีนะอย่างคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่เวลาเขาร่วมเข้าสงครามกันเนี่ยนะครับคนไทยเราก็จะชอบอยู่ตรงกลางว่าฉันไม่เข้ากับใครฉันเป็นเพื่อนทั้งสองฝ่ายถ้าฉันจะต้องผิดใจกับคนหนึ่งเพื่อเธอมันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะฉันไม่ได้ผิดใจด้วยนี่ ก็เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นที่เข้าใจได้ถูกปะอย่างเราอย่างเช่นมีคนมา โกงเงินเพื่อนแต่เราเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วบอกว่าให้เราไปเกลียดอีกคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเราอะไรเงี้ยคือเราอาจจะเกลียดแทนเพื่อนได้นะครับบางคนเนาะแต่บางคนก็เอาเขาไม่ได้ทำอะไรฉันนี่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ก็เลยไม่เกลียดก็ได้นี่ก็ไม่เห็นแปลกอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเกลียดแทนใครไม่จำเป็นต้องอะไรยังไงเราก็พยายามอยู่ของเราปกติคือเราเป็นมิตรไว้ดีกว่าเป็นศัตรูในเมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรเราเราก็ไม่ได้เกลียดเขาก็ไม่จำเป็นต้องเป็น คู่เวรคู่กรรมใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ควรที่จะว่าดีกับทุกคนเผื่อเขาจะได้แต่ก็ต้องระวังพอเทคตัวเองไว้ด้วยว่า เขาเคย เพื่อนเคยเจอแบบนี้มาเราก็ต้องระวังด้วยว่าเราจะต้องไม่ให้ความสำคัญกับเขามากเกินไปเราควรไม่บอกความลับกับเขาอะไรแบบนี้มันจะได้ ไม่มีปัญหาภายหลังอะไรเงี้ยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขามากเกินไปแค่ เห็นหน้ากันทักกันอะไรประมาณนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่โอเคปกติ ไม่ต้องคิดซับซ้อนอะไรมากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธคนอื่นไปทั่วเนาะว่า คือเขาไม่ได้ทำอะไรเราเราก็ไม่ต้องไปตั้งแง่กับเขาขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ดังนั้นเราก็พยายามอยู่เป็นเนาะใช้คำว่าอยู่เป็นดีกว่านะครับ ทีนี้ดาวเกตเนี่ยไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยไม่มีเจ้าเรือนดาวเกตไม่มีเจ้าเรือนไม่สามารถรู้ที่มาได้นะครับ แต่ดาวเกตจะให้ผลคือการเปลี่ยนแปลงแบบ พลิกล็อก ดาวเกตอยู่ในเรือนสุภะสุภะแปลว่าผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกล คนต่างชาติต่างภาษาหมายถึงการศึกษาขั้นสูงหมายถึงความสุขความเจริญ ความยินดีปรีดาความ สุขสงบอะไรประมาณนี้ความเจริญการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเยอะมาก เยอะแบบเยอะจนอะไรดีในชีวิตยัดเข้าไปเลยภพนี้ดีหมดโอเคนะครับทีนี้ภพสุภะเนี่ยมีดาวเกตอยู่พลิกล็อกพลิกล็อกหมายความว่าอะไรเราอย่าคาดฝันอย่าคาดหวังกับสิ่งนั้นเพราะมันก็จะไม่ได้แต่ถ้าเราดันไม่ได้คาดหวังมันอาจจะได้คือสุภะเนี่ยหมายถึงความสุขความเจริญใช่ไหมเอาง่ายๆความสำเร็จความสุขความเจริญมีคนช่วยเหลือดังนั้นดาวเกตจะพลิกล็อกให้เกิดความช่วยเหลือการสนับสนุนการ เขาเรียกว่าความสุขความสำเร็จมาโดยไม่คาดฝัน มาแบบพลิกล็อกเขาว่าพลิกล็อกพลิกล็อกกันน่าดูนะไปฟังเพลงนั้น เกิดไม่ทันนะ แค่เคยได้ยิน อ่ะประมาณนี้ก็ไปฟังเพลงนั้นจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับประวัติเพลงไปซะงั้นอ่ะโอเคประมาณนี้ทีนี้ดาวเกตเนี่ย อยู่ในเรือนสุภะเนาะก็จะไปเกี่ยวกับต่างชาติโดยตรงเพราะดาวเกตแปลว่าต่างชาติอยู่ในเรือนสุภะต่างชาติเนาะก็ต่างถิ่นต่างชาติอ่ะก็จะไปเด่นในเรื่องนั้นนะครับ ก็คือไปแล้วจะดีโดยปาฏิหาริย์โดยไม่คาดฝันนะครับต่อไปดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมังกรดวงที่2ในเดือนมกราคมเข้าสู่ ราศีมังกรวันที่11มกราคม69เนาะดาวพุธเนี่ยออกจากตำแหน่งอริเข้าสู่ตำแหน่งของราศีมังกรก็คือ ภพปัตตนิเล็งราศีเกิดลัคนากำเนิดนะครับดาวพุธไม่มีตำแหน่งอยู่ในราศีมังกรนะครับ ดาวพุธออกจากอริดี 1-10 ยังต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญานะครับแต่พอเข้าสู่ระวังคดีความพอเข้าสู่ตำแหน่งของปัตตนิแล้วจะดีขึ้น ปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนก็ยัง คือหมายถึงว่าดาวพุธอยู่มันดีแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะดี 100% ถ้ามีดาวดวงอื่นเข้ามาเข้าใจไหมครับถ้าดาวพุธอยู่ดวงเดียวดีแน่นอนนะดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนสหชากับเรือนวินาศสหชาปัตตนิแปลว่ามีการติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามคนตรงข้ามจะได้เจอเพศตรงข้ามก็แปลว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานแปลว่าคุณจะมีหุ้นส่วนครับถ้าเป็นเรื่องของ การเงินคุณจะมี ได้รายได้จาก คนอื่นที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับส่วน ความรักคุณก็จะได้เจอ เพศตรงข้ามเข้ามานะครับคำว่าเพศตรงข้ามตรงนี้ใช้ได้แม้กระทั่ง LGBT นะครับก็หมายถึงเพศตรงข้ามของตัวเองนั่นแหละใช้ได้หมดเนาะปัตตานีมันคือความรักมันคือ คู่ครองมันได้ทั้งหมดอะไรที่อยู่ตรงข้ามกับเราได้หมดนะครับ คือมันมี อันเอขอพูดนิดหนึ่ง เรื่องของ LGBT เนี่ยค่อนข้างยากในการพยากรณ์เพราะว่าเขาเก็บสถิติชายกับหญิงมาเป็นพันปีเนาะ หลายพันปีมันก็เลยทำให้ไม่ได้ นึกถึงหรือไม่ได้คิดหรือคาด ถึงที่จะ ไปเกี่ยวพันกับตรงนั้นเนาะเขาก็เลยไม่มีสถิติขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของโหรสมัยใหม่เนาะที่ต้องปรับตัวไปตามยุคสมัยนะครับในเมื่ออะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ต้องพยายามทันเหตุการณ์ทีนี้วิธีการเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่า หลาย หลายเรื่องหลายราวว่าจะต้องดูยังไงจะต้องยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่เอาเป็นว่าคู่ก็ดูตรงนี้แหละนะครับเอาเป็นว่าดูง่ายๆดูแบบว่าคู่ครองก็คือคู่ครองเนาะเพราะว่าเราดูได้แค่คร่าวๆเราไม่สามารถดูใครได้ละเอียดหรอกครับถ้าเราดูในดวงเราเองนะถ้าเราดูดวงสมมติว่าดวงนี้เป็นดวงผมอะผมก็ดูคนที่ ดูแบบภาพรวมได้แต่ไม่สามารถดูลึกละเอียดถึงคนคนนั้นได้เข้าใจไหมครับเพราะว่า คือเวลาบางคนเนี่ยเวลามาถามดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะถามถึงพ่อถึงแม่อาการเจ็บป่วยจะมีไหม จะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหลายคนก็จะชอบถามลูกบุตรอย่างเงี้ยบริวารอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สามารถบอกได้เนาะแล้วก็สามารถพูดคร่าวๆได้ว่าอ๋อมันเป็นผลกระทบมาถึงตัวเรานะเราสามารถรู้ได้แค่นี้แต่ถ้าจะดีจะร้ายยังไงอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้ต้องไปดูดวงเขาต่างหากนะครับต้องไปเอาดวงเขามาดูมันถึงจะสามารถรู้ได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับถึงจะรู้ว่าอ๋อคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงลึกละเอียดไปเลยแต่ถ้าดูผ่านดวงเราอ่ะมันบอกได้แค่ผลกระทบที่เขามีต่อเราเท่านั้นแค่ด้านเดียวเองครับ มันมีอยู่10ด้านแต่เรารู้แค่ด้านเดียวอีก9ด้านเราไม่รู้เลยก็ไปดูดวงอะไปดูดวงเขาเอานะครับเป็นลักษณะนี้เข้าใจเนาะเก็ตเนาะ ดังนั้นเนี่ยการดูคู่อะก็ดูได้แค่คร่าวๆดูได้แค่ว่าเราจะเจอคู่ประมาณไหนชีวิตเราจะเจอคู่แบบไหนแต่ไม่สามารถลงรายละเอียด ลึก detail อะไรได้มากมายบางคนอาจจะดูว่าเหมือนได้เยอะนะลงละเอียด detail แต่ตามจริงเขาก็แปลไปตามที่เขาเห็นนั่นแหละครับแต่ตามจริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าคู่คนเรามีหลายคนปัตตานีเนี่ยคือตามจริงมันก็มีวิธีของมันคืออันนี้ไม่ได้เป็นการแบบแค่ไหนเหมือนกับ ไม่ได้เป็นการที่บอกว่ามันชัวร์หรือมันใช่ 100% นะ มันก็มี การรั่วไหลของตำราหรือการพูดถึงว่าอาจจะเป็นความคิดของเขาเองในการคิดค้นหรือยังไงไม่ทราบแต่ไม่ได้เป็นบรรจุในวิชาเลยไม่ทราบ วิธีการดูคู่หลายคนมันก็สามารถดูได้คนที่1คนที่2คนที่3อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าดูได้นะอย่างเช่นตั้งตรงนี้ไปดูตรงนี้อย่างญาติโอ้โหงงมากเลยคือผมดูนะญาติพี่น้องเนี่ยเรียงเป็น10หน้ากระดาษ A4 คือแบบว่าคือไม่ใช่เรียงเป็น10บรรทัดในหน้าเอกสาร A4 อ่ะเรียงบรรทัดไปเลยคือแบบงงมากอะไรเป็นอะไรไม่รู้ต้องดูญาติดูน้าดูอาดูลุงดูป้าต้องดูแบบนู้นแบบนี้คือมันมีวิธีการแตกย่อยแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้รองรับอยู่ในหนังสือที่เป็น คือมันเป็นแค่บท เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นก็เลยไม่แน่ใจไงว่ามันจริงหรือเปล่านะครับอ่ะต่อ ทีนี้คือเราจะดูรวมญาติไปเลยอ่ะผมจะดูรวมญาติไปเลยจะไม่แบ่งแยกอะไรแบบอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือเก็บสถิติมา จริงแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบไงก็ใช้ญาติก็ญาติไปเลยก็พันธุนี่แหละก็เอาทุกคนนั่นแหละรวมอยู่ในพันธุหมดเลยเนาะ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวพุธดาวดวงที่2ใช่ไหมอยู่ในราศีมังกรเนี่ย สาชะปัตตนิแล้วก็วินาศปัตตนิวินาศปัตตนิเป็นเพราะว่าคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล คนความรักจะได้เจอเนื้อจะได้เจอโคขอโทษครับจะได้เจอเพศตรงข้าม อยู่ที่ ต่างถิ่นแดนไกลหรือคนต่างถิ่นแดนไกล จะเข้ามาในชีวิตเราในช่วงนี้นะครับจะมีการติดต่อกันสื่อสารกันสาชาติดต่อสื่อสารวินาศต่างถิ่นปัตตานีคือคู่เพศตรงข้ามนะครับอะไรประมาณนี้เนาะต่อไปดาวดวงอาทิตย์ดวงสุดท้ายเข้าสู่ราศีมังกรไปเกาะกลุ่มกันเป็นดาวคู่เซ็นสัญญาวันที่14มกราคม69ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนการเงินไปตกเรือนปัตตานีแปลว่าจะได้เงินกับคนตรงข้ามเพศตรงข้ามแล้วก็ได้เงินจากคนต่างถิ่นแดนไกลเดินทางสาชะเดินทางนะครับ แล้วก็วินาศต่างถิ่นคนต่างถิ่นคนต่างแดนต่างประเทศจะให้โชค ให้เงินให้ทองนะครับมีเงินมีทองมีเงินเข้านะครับจากคนต่างถิ่นต่างชาตินั่นเองและเป็นเพศตรงข้ามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ